สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับ มีประเด็นมาเว้ากันอีกแล้วพี่น้องครับ วันนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งไหมนะครับ เกี่ยวแน่นอนพี่น้องครับ ประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ นั่นคือประเด็นในเรื่องของคะแนนโหวตนะครับ โหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ หลังจากที่ผ่านการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดงานใหญ่นี้มาแล้วนะครับ แล้วก็หมดกันไปเยอะพอสมควรนะครับ กับพ่อแม่แม่ FC หลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะให้ลูกสาวได้รางวัลนะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าอุ๋งอิ๋งเคยบอกในไลฟ์สดนะครับว่า เพิ่นก็บ่อยากให้เสียเงินเนาะอันไหนโหวตเสียเงินก็หลาก็บ่อยากให้โหวตแม่นบ่ครับ อันนี้คือจากปากอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ ถ้ามันเสียเงินถ้ามันแบบเสียเยอะเกินไปเราก็อย่าไปทุ่มเลยครับนะครับก็อย่าไปทุ่มอะไรมากมายดีกว่าเนาะนะครับ อยากจะให้ไปโหวตทั้งแบบฟรีๆดีกว่าได้บ่ได้นะก็แล้วแต่ครับพี่น้องนะเนาะนะครับ มันบ่คุ้มพี่น้องมันบ่คุ้มมันบ่คุ้มนะครับเพิ่นอยากได้ผู้ใดอยากได้ก็ให้เพิ่นได้โลดนะครับ เพราะว่าเฮาเคยได้ไปแล้วนะครับ ผู้ใดได้ก็ยินดีนำเพิ่นไปนะครับ ส่วนนั้นก็ถือว่าจบไป แต่ที่ยังไม่จบก็คือลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กปกติเนี่ยนะครับอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการเนี่ย2 ปีจะ 3 ปีเนี่ยนะครับอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลมาตั้งแต่เริ่มเข้าฤดูกาลเอ้ยไม่ใช่ เริ่มเข้าวงการมาเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเข้ามาวงการได้บ้านได้ถึงปีอุ๋งอิ๋งก็ได้รางวัลนี่เลยครับพี่น้องขวัญใจมหาชนเนี่ยนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับอุ๋งอิ๋งได้มาแล้ว 2 ปีซ้อนและปีนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนเดิมแหละ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ยังฮักยังแพงยังรวมพลังกันเฮ็ดเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับ ปีนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คะแนนนำมาตั้งแต่เปิดโหวตวันแรกเลยนะครับ แต่ที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือว่าคะแนนอันดับ 1 อันดับ2เนี่ยอุ๋งอิ๋งกับไลอันเนี่ยเบียดกันขึ้นมาเงี้ยเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ทันแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์เดียวคะแนนมันบ่ได้ห่างกันหลายดอกพี่น้องนะครับ แต่วันปีนี้มันแปลกจากทุกๆปีนั่นก็คือว่ามันจะมีแปลกที่นี่บ่แม่นว่าเขาสิโกงหยังเด้พี่น้องแปลกในที่นี้ก็คือว่า การโหวตเนี่ยมันไม่เหมือน 2 ปีก่อนนะครับ ก็คือมันมีการโหวตผ่าน SMS พร้อมในปีนี้นะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะถ้าผมข้อมูลบ่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ แต่เท่าที่จำได้นะ ปี 2 ปีก่อนเนี่ยบ่มี SMS นะครับ น่าจะไม่มี SMS ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมก็โหวตอยู่ประจำผมบ่เคยจำได้ว่าผมบ่ได้โหวต SMS นะครับ สะสมแต้มในการฟังเพลงอย่างเดียวครับ แต่ปีนี้เหมือนมีกติกามาเพิ่มก็คือแบ่งสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ออกเป็น2ส่วน ปึ้งโหวตฟรีโดยการสะสมแต้มใน 80% ถ้าเทียบก็คือมีคะแนนเนี่ยสมมติว่าเขาไปเรียนเนาะมีคะแนน100คะแนนเนี่ยนี่ใช่ครับก็จะแบ่งออกไป2ส่วน80คะแนนเก็บไปเสียพี่น้อง 80คะแนนเก็บ20ปลายภาคเนี่ยประมาณนั้นพี่น้องครับ โยงของโรงเรียนอย่างเดียววะ <laughs> นะครับนั่นแหละครับ 20% ก็คือ SMS 80% ก็คือ อย่างไรล่ะ แต้มสะสมแต้มนะครับพี่น้องโอ้ยติดขัดขัด นั่นแหละครับสิมาฟังสู่ฟังที่นี่บัดนี้ 20% เนี่ยนะครับ SMS เนี่ยโหวตฟรีบ่ บ่ฟรีดอกพี่น้อง SMS อยู่ไสบ่มีฟรีแน่นอนนะครับแต่ SMS ของ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมันจะแตกต่างจากคมชัดลึกครับหลายคนที่กังวลว่าโอ้ยเอาอีกแล้วสิมา ทุ่มโหวตทุ่มนั่นใช้เงินทุ่มโหวตอีกแล้ว ก็สร้างเพิ่นพี่น้อง ฟังผมเด้อครับข้อแตกต่าง SMS ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับคมชัดลึกมันแตกต่างกันยังไง มันที่มันไม่ต่างกันก็คือมันเสียเงินเหมือนกันแต่ที่แตกต่างก็คือว่าถูกกว่าครับ ราคาในการโหวตต่อ1ครั้งเนี่ยถูกกว่าก็คืออยู่แค่3บาทเอง นะครับแต่คมชัดลึกครั้งละ6บาทเด้อพี่น้อง แล้วมันมีแบบหลาย แพ็กเกจด้วยนะครับคะแนน1 6บาท10คะแนนเท่านี้บาท100 20คะแนนเท่านี้บาท แบบนั้นน่ะมันทุ่มได้พี่น้องมันเปย์ได้ครับคมชัดลึกอ่ะ มันเปย์เป็นทีละร้อยทีละพัน ได้ครับแต่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมีหมายเลขเดียวคือโหวตได้ทีละ1คะแนน ครั้งละ3บาทพี่น้องโหวต10เทื่อก็30บาทนึง นะถ้าคิดที่เอา10,000มาทุ่มเนี่ย บ่ได้หรอกครับจะต้องนั่งโหวตเบิดมือครับ ทีละ3บาทอะ10,000อะ เอาดิถ้าขยันก็เอายอมเอาให้ไผขยันอยากทุ่มอยากได้ปานนั้นก็เอา ให้เพิ่นไปพี่น้องครับ ผมแนะนำว่า นะครับเราไม่ต้องไปทุ่มเรื่องเงินครับเราไม่ต้องไปทุ่มตรง SMS ครับเฮาก็ถามว่าโหวตได้บ่ก็แนะนำให้โหวตอยู่นะแต่บ่ต้องไปโหวตหลายพี่น้องโหวตเทื่อละ10บาทก็ได้20บาทก็ได้ นะครับ10บาทนี่ก็9บาทนะ9บาทก็ได้3คะแนนพี่น้อง นะครับสัก100ก็เต็มที่ก็ได้สัก30กว่าเนาะ30กว่าคะแนนนะครับ100นะครับ ก็แต่ต้องโหวตตลอดนะ <laughs> โหวตหลายเทื่อนี่พี่น้องเทื่อละ3บาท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  เมื่อยถิ่มซื่อๆนะครับอย่าไปโหวตหลายพี่น้องครับอันไหนที่มันเสียเงินแนะนำว่าไปเอาคะแนนก้อนโต80ดีกว่า บ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องเสียแต่ค่าเน็ต ต้องเติมเน็ตพี่น้องนะครับเพราะเราต้องฟังเพลงในแอปพลิเคชัน นะครับไปโหลดแอปพลิเคชันมาเลยครับแอปพลิเคชัน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยครับใน Play Store ครับ Android กับ Play Store นี่พี่น้องใน iOS ผมบ่รู้โหวตได้หยังผมบ่เคยใช้ iPhone พี่น้อง <laughs> นะครับผมบ่เคยใช้เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Android ทั่วๆไปก็ Play Store พิมพ์ไปเลยครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ เป็นโลโก้สีเหลืองๆดอกนะครับ ไปโหลดมาเลยพี่น้องนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย นะครับเข้าไปครั้งแรกมันจะได้คะแนนฟรีน่าจะ 1,000 แต้มมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นะครับ1โหวตต่อ500แต้มนะ1โหวตต่อ500แต้ม ปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งทำสถิติแตกมาก นะตั้งแต่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจัดรายการมานี่ คะแนนอุ๋งอิ๋ง เป็นคะแนนที่เป็นประวัติศาสตร์แห่ง นะครับเพราะถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งเหมือนจะได้ ประมาณ 300,000 กว่าโหวตนะครับ 300,000 กว่าโหวตเด้1คะแนนโหวตต่อ500แต้มอ่ะพี่น้อง ก็คิดเบิ่งว่า 300,000 กว่าโหวต ถ้าคิดเป็นคะแนนจะเท่าไหร่อ่ะคูณ500ไปพี่น้อง เอา 300,000 โหวตนะมาคูณ500พี่น้อง เป็นล้านพี่น้องครับ 300,000 คูณกับ500พี่น้อง แสนคูณ100เนาะ แสนคูณ100ก็จะเป็นล้าน10ล้านโอ้หลัก10ล้านเนี่ยพี่น้องหลักร้อยล้านนะครับ10ล้านร้อยล้านนะครับ เนี่ยคือคะแนนนะครับนี่คือแต้มที่ FC รวมกันโหวต ให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือมหาชนของแท้พี่น้อง นะครับของแท้แน่นอนครับ นะคะแนนมาจากมหาชนของจริงครับไม่ได้เสียตังค์สักบาทเสียแต่ค่าเน็ตพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ล่ะ ถ้าปีนี้เฮาไปลุยกันที่80คะแนนเนี่ยนะครับ SMS ส่งบ้างไม่ส่งบ้างไม่เป็นไรครับส่งไปเล็กๆน้อยๆ มันทุ่มกันบ่ได้ดอกพี่น้องครับมาโลดนะครับถ้าคิดว่าสิไปทุ่มเอา20คะแนนแล้วสิมาชนะยากอยู่พี่น้องนะครับแต่มันก็ต้องเอา2ทางรวมกันแต่เราไม่ต้องไปทุ่มเอาเงินหมื่นไปทุ่มบ่ต้องครับ ผู้ละ3บาท6บาทผู้ละ9บาท100คนพันคนก็ได้หลายแล้วพี่น้อง นะครับแต่สิ่งสำคัญคือ 80% ครับไปเอามาให้ได้หลายๆ ถ้าเมื่อไหร่คะแนนอุ๋งอิ๋งอยู่ถึง 50% ได้ จังใดก็บ่มีแพ้พี่น้อง ถ้าได้ฮอดครึ่งหนึ่งบ่แพ้แน่นอนปิดประตูแพ้ได้เลยครับ ถ้ามีคนหนึ่งได้50มันไม่มีทางที่ใครจะมาถึง50ได้เพราะคะแนนมันเต็มแค่100ครับและศิลปินมีหลายคนถ้าอุ๋งอิ๋งได้50หรือ40กว่าๆเนี่ยสบายใจได้เลยพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดมาแซงหรอกครับเพราะว่าคะแนนมันก็ต้องลดหลั่นลงไปครับ ถ้าอุ๋งอิ๋งได้ครึ่งไม่มีใครเกินครึ่งแน่นอน นะครับ <laughs> คะแนนมันเต็ม100ไหมถ้าอุ๋งอิ๋งได้50ผู้ใดสิมาเกิน50เดี๋ยวนี้แม่นบ่ครับ นั่นคือปิดประตูเลยนะ เพราะฉะนั้นไปถล่มกันครับ80นี่ ส่วนที่80นี่ไปเอามาหลายๆพี่น้องครับ แล้วไปรวมกับ SMS อีกจักนิดจักหน่อยก็ สบายพี่น้อง เห็นครับอุ๋งอิ๋ง3ปีซ้อนเห็น เชื่อผมพี่น้องครับ ไปโหวตฟรีๆนะครับ โหวตเสียเงินลูกสาวเพิ่นก็บ่สนับสนุนดอก เพิ่นก็บ่อยากได้ดอกนะครับ ถ้าโหวตเสียเงินนะครับ แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆก็ถ้าพอบ่มีปัญหาอิหยังก็โหวตกันไปครับ SMS ครับ ผมก็โหวตไปแล้วล่ะนะครับ โอเคเนาะพี่น้องครับ ก็อยากสิเว้าสู่ฟังครับ หลายคนก็บอกว่า อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นิดนึงครับ ก่อนจะจบครับ ก็คือประเด็นที่บางคนบอกว่า ทำไมคะแนนอุ๋งอิ๋งลดอ่ะ เป็นเรื่องปกติพี่น้องครับ เมื่ออุ๋งอิ๋งไม่มีคะแนนเข้ามา แต่คนอื่นมีคะแนนเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์คะแนนอุ๋งอิ๋งก็ต้องลดลงครับ ทำไมถึงลดลงมันหายไปไหน คะแนนไม่ได้หาย แต่ทำไมเปอร์เซ็นต์ลดลง เปอร์เซ็นต์ลดลงเพราะว่าคนอื่นเขามีคะแนนเข้ามาเติมไหมครับ เปอร์เซ็นต์คะแนนเขาก็จะเพิ่มขึ้น เพราะเปอร์เซ็นต์มันมีอยู่แค่100เดียว มันแบ่งกันไปครบแล้วอ่ะ100อ่ะ เพราะนั้นถ้าผู้ใดมีคะแนนเข้ามาเติมก็สิไปลดเปอร์เซ็นต์ของคนอื่นลงมาลงมาลงมา เพื่อไปเติมให้กับคนที่มีคะแนนเข้ามา แต่ตราบใดก็ตาม ถ้าคนนี้เติมเข้ามาปุ๊บ อุ๋งอิ๋งลดลงใช่ไหม ภายภาคหน้าถ้าเกิดมีคนโหวตเข้ามาให้อุ๋งอิ๋งปั๊บปั๊บปั๊บก็จะไปดึงเปอร์เซ็นต์คนนั้นลง แล้วก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงมาให้กับอุ๋งอิ๋ง ก็พัดกันขึ้นพัดกันลงอยู่เสีย อันนี้คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเลยของการคำนวณนะครับ อย่าไปตกใจ อย่าว่า โอ้ เขาโกงบ่คะแนนขึ้นมาแล้วเป็นหยังคือลดนะครับ ฟังผมไว้ครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีคะแนนเข้าไป แล้วคนอื่นเขามีคะแนนเข้ามาเนี่ย คะแนนเราจะลด เปอร์เซ็นต์เราจะลด ไม่ใช่คะแนนลดนะ เปอร์เซ็นต์จะลด คะแนนยังอยู่เท่าเดิม แต่ถ้าเรามีคะแนนเข้ามาเติมเมื่อไหร่ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้น คะแนนก็จะเพิ่มขึ้น คนอื่นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดลง แต่คะแนนคนอื่นเขาอยู่เท่าเดิมมาแหละ แต่เปอร์เซ็นต์มันจะลดลง เพื่อที่จะมาดีดขึ้นให้กับอุ๋งอิ๋ง เนี่ย แค่นี้พี่น้องมันก็ขึ้นกับลงเลยสิครับ แต่ตอนเนี้ยอุ๋งอิ๋งนำมาตลอด แต่ตอนนี้ไลอันตีติดมาอย่างนี้ละ เหลือแค่ 1% นะครับ อุ๋งอิ๋งอะครับ ไลอันก็จะทันอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝากพ่อๆแม่ๆ FC เข้าไปฟังครับ ไปโหลดแอปมาไปฟังเพลงครับ เปิดไว้สอดแจ้งเลยพี่น้อง เปิดสอดแจ้งมาเลยครับ แล้วคะแนนมันสิไหลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปครับ 500 แต้มค่อยสิโหวตได้ 1 โหวตนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีเรื่องราวข่าวสารดีๆอีหยังสิมาเว้าสู่กันฟังอีก ก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวว่างๆสิมาเฮ็ดคลิปสอนโหวตพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังโหวตบ่เป็น เดี๋ยวผมมาสอนครับ